สวัสดีค่ะ มาถึง EP ที่ 3 นะคะ ของกระเป๋าวายูตะกร้า ตัวนี้จะมาทำตรงหูจับกระเป๋าให้ดูนะคะ เมื่อเราได้ความสูงของกระเป๋าแล้วนะคะ ในแพทที่จะให้ไปมันจะได้ 28 แถวนะคะ ทีนี้เราจะมาทำแถวที่ 29 ตรงหูจับนะคะ ของใบนี้ คนที่ทำไปแล้วก็ดูไว้ประกอบในใบอื่นๆนะคะ คนที่เสร็จแล้ว อันนี้ ตัวนี้จะเพิ่งเสร็จ ที่ทำอันนี้เพื่อความง่ายนะคะ ในการถัก แต่จะมาร์กจุดไว้หาจุดกึ่งกลาง แล้วก็ตามแพทเลยค่ะ 20 x 20 แล้วก็เว้น 22 แล้วก็ x 20 มันก็จะได้ทั้งหมด 84 นะคะ ตามแพทที่ให้ไป เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย คือ 28 แถวที่ 28 แล้วเนี่ย เราจะถักแถวที่ 29 นะคะ เหมือนเดิมพอมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วก็โซ่ 1 แล้วก็พลิกกลับมา ถัก x มา 20 นะคะ อันนี้คือ 20 แล้วเราก็จะโซ่ไป นี่คือเว้นนะคะ 22 22 แล้วก็จะข้ามมา พอได้ 22 แล้ว เราก็จะมาลง ตรงที่เรานับไว้ มันก็จะเป็นช่องอย่างนี้นะคะ ช่องหูจับกระเป๋าเรา แล้วก็ถัก x ต่อไป จนถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนกัน อย่างนี้นะคะ ก็จะถัก วนมาจนถึงอีกด้านหนึ่ง ก็จะ x มา 20 แล้วก็โซ่มา 22 ก็มาลง หลัก แล้วก็วนมาจนถึง จุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็โซ่ 1 พลิกกลับ พอโซ่ 1 พลิกกลับ เราจะถัก x ลงไปบนโซ่เราเลยนะคะ บนนี้เลย ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ มันก็จะได้เป็น หูจับกระเป๋า ค่ะ พอเรามาถึงตรง แถวที่ 29 จบแล้วใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเราจะมาขึ้นแถวที่ 30 ก็คือโซ่ 1 พลิกกลับ ตัวนี้คือพลิกกลับแล้วนะคะ ทีเนี้ยถักมาอีก 20x ก็จะมาเจอ ตัวหูที่เราถักโซ่ไว้ แถวที่ 20 แล้วเราก็ถัก x ต่อไปเลยนะคะ ต่อบน ลงไป บนโซ่ที่เราถักไว้อะค่ะ ตัว หูจับเราก็จะ สูงขึ้นนะคะ ถักจน จบ มาจนถึงจุดเริ่มต้นเลยนะคะ เราจะ x อย่างนี้ไป ทั้งสองด้านของหูจับนะคะ อีกด้านหนึ่งแต่ยังมาไม่ถึง ค่อยๆดึงมานะคะ อย่างนี้ค่ะ เสร็จแถวที่ 30 แล้วนะคะ ทีนี้เราขึ้นแถวที่ 31 ก็คือโซ่ 1 พลิกกลับ แต่พลิกกลับแล้วนะคะ ก็พอมาถึงตรง หูกระเป๋า เราก็ x ไปบนหูเลยค่ะ บนช่องตรงบนโซ่ของเราบนนี้เลย ก็จะได้เป็นช่องกระเป๋าขึ้น แบบนี้ไปจนถึงแถวที่ 33 นะคะ ก็คือจบงาน ตรง พอได้ครบ 33 ตรงเนี้ย จะเป็น 4 แถว ก็จะถักวนพลิกกลับไปมาแบบนี้ค่ะ จนได้ทั้งหมดก็คือ 33 แถวของเราตามแพทนะคะ ที่ตาให้ไป ก็จะเป็นอันจบ จะได้เป็นหูแบบนี้นะคะ มันเป็นตัวอย่างทำให้ดูเนี่ยค่ะ ตรงหูกระเป๋าเราจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นตัวตะกร้านะคะ ทรงวายูตะกร้าแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวไปลองทำต่อนะคะ ตอนนี้แต่ถึงแถวที่ 31 32 33 ก็จะขึ้นตรงนี้ไปอีก 4 ตรงนี้จะมี 4 แถวนะคะ เพื่อให้ดูหนาขึ้น ถ้าถักครบแล้วก็จะได้เป็นทรงนี้ค่ะ อันนี้คือจบ1คลาสนะคะ วายูตะกร้า แล้วเดี๋ยวในห้องเรียนนี้จะสอนก็คือ 3 แบบ มีตัวนี้ก็คือวายูตะกร้า แล้วก็แบบกระเป๋าถือ กระเป๋าถือก็จะคือเป็นใบเล็กแล้วก็ใบใหญ่ในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวตาจะลงในกลุ่มให้ ฝากติดตามด้วยนะคะ ในคลิปต่อไป เดี๋ยวเรามาเรียนวายูกระเป๋าถือกันค่ะ ขอบคุณค่ะ